ขายยังไงชุดเนี้ย
หกร้อยค่ะ
อุ้ยแพงไม่เอาไม่มีตังค์ถ้าแปดสิบบาทจะช่วยซื้อเพราะลอตเตอรี่มันจะออกแล้วเนี่ยซื้อชุดนี้
โอ้ไม่ได้จริงๆค่ะรับมาแพงแล้ว
สี่สี่หนึ่งเนี่ยห้าใบเนี่ย
รับมาแพง
ได้ไหม
ไม่ได้
มันห้าใบสี่ร้อย
รับมาแพงจริงๆค่ะ
แล้วก็ สองสี่นี่สิบใบใช่ไหม
ค่ะ
อันนี้ไม่เอาพวกนี้มันเลข ไม่เอาอ่ะไม่ลดก็ไม่เอามาขายยังลูก อ่ะ สวัสดีอ่ะคุณผู้ชมวันนี้มาที่ตลาดน้ำวัดท่าการร้องอุ้ยสนุกมากจริงๆเขาขายทุกวันนะคะแต่วันเสาร์ที่จะมีแม่ค้าเยอะหน่อยร้านนี้เขาบอกว่าไปออกรายการครัวคุณต๋อยตี๋ใหญ่ของฝากตลาดน้ำวัดท่าการร้องนะคะอันนี้เป็นอะไรนะคุณพี่
เป็นพุทรากวน
พุทรากวนที่มีชื่อเสียงของร้านเขาเลยแล้วเขาร้านเขาจะทำน่ารักเนี่ยเป็นคกๆแบบนี้นะ
แต่นี่ออกคุณต่อย
แล้ว แล้วฮะ
อันนี้ที่
อันนี้ไปออกรายการครัวคุณต๋อยคุณผู้ชม
อย่างเดียวกัน
เอออย่างเดียวกันเลยเนี่ยมาเลยนะคะอันนึงเนี่ยสี่สิบสี่สิบบาทใช่ไหมพี่
ใช่ครับเกือบครึ่งกิโล
อ่าเนี่ยมาเลยกินแล้วมีประโยชน์วิตามินซีเยอะเนี่ยมาซื้อร้านนี้เลยนี่ Delivery ก็ได้แม่พี่ต้องมีเบอร์โทรนะเวลาคนสั่งพี่ส่งไปทั่วประเทศไง
ได้
เพราะพวกนี้มันเก็บได้เป็นเดือนบอกเบอร์สิเนี่ยไลฟ์สดอยู่
ศูนย์แปดเจ็ดหกเจ็ดสามเจ็ดหนึ่งเจ็ดหนึ่งครับ
เอ่อไลน์มีไหม
ศูนย์แปดเจ็ด ไอ ดี ไลน์
อ่า
ยังครับ
ไอดีไลน์ก็เบอร์โทรพี่นี่แหละ
ไม่ใช่ อ่าเบอร์เดียวกัน
มันเล่นได้อ่ะบอกอีกทีหนึ่ง ไอ ดี ไลน์เบอร์โทรเนี่ย
ศูนย์แปดศูนย์แปดเจ็ดหกเจ็ดสามเจ็ดหนึ่งเจ็ดหนึ่งครับ
อ่านะคะ
มาที่นี่ก็ได้
เอ่อเฟซบุ๊กอะไรไม่มีอ่ะพี่ต้องไปเปิด
บุ๊กก็เป็นตลาดน้ำวัดท่ากาล้องเลย
อ๋อมีของพวกนี้โชว์ทุกร้านเข้าไปในเฟซบุ๊กตลาดน้ำวัดท่าการร้องเลยค่ะคุณผู้ชมเจ้าขามาที่นี่เลยนะแล้วสั่งเขาได้เลยเขาส่งเดลิเวอรี่ไปทั่วประเทศพี่ขอให้รวยรวยรวยนะ
ใช่ ดีครับ
รวยเป็นหมื่นล้านอ่ะตะก้องเถอะ เนี่ย เขาโชว์น่ารักน่ารักเออ <laughs> น่ารักมากเลยไปแล้วนะ <laughs> น่ารักมากเลยพี่ไปก่อนนะ
ฝากข้าวต้มมัดหนูด้วยนะ
นี่มามามารีวิวให้พี่เขาเมื่อกี้เขาให้ยังไม่ได้รีวิวให้เขาเลย อืม อันนี้พี่ชื่อร้านไหนป้าเยาป้าเยาของฝากที่ตลาดน้ำวัดท่าการร้องคุณผู้ชมมาเลยนะมาข้าวต้มมัดไส้เผือกสองมัดยี่สิบห้าบาทขายถูกมาก
ข้าวต้มมัดสามสีแน่
เนี่ยคุณผู้ชมดูเสแล้วนี่ไส้ถั่วก็สองมัดยี่สิบห้าบาทนี่ไส้กล้วยก็สองมัดยี่สิบห้าบาทแล้วก็มีข้าวโพดอบเนยยี่สิบบาทมาเลยนะคะตลาดน้ำวัดท่าการร้องน่าเที่ยวที่สุดนะอาหารถูกอร่อยแล้วก็สะอาดแล้วก็เป็นชาวบ้านในชุมชนทำเองเลยนะคะคุณผู้ชมมาเลยเสาร์อาทิตย์เนาะจะมีแม่ค้าเยอะแต่จริงๆเปิดทุกวัน
ใช่ เสาร์อาทิตย์แล้วก็วันหยุดนักขัตฤกษ์
อ่าวันหยุดนักขัตฤกษ์มาเลยค่ะตลาดน้ำวัดท่าการร้องอยู่จังหวัดอยุธยานะคะ พี่ไว้ตรงนี้ไม่หายนะ มันจะมีเครื่องมือนั้นไม่ใช่เหรอเดี๋ยวโดนเขาเอาไปอ่ะ
หน้าร้านพี่หน่อยสิ
อันนั้นต้องเกือบหมื่นอ่ะ
ถ่ายรูปหน้าร้านพี่หน่อย
ไม่ใช่หมายถึงกระเป๋าผ้าลูก
เหรอ
ต้องเอาไปเผื่อเดี๋ยวไป
ถ่ายรูป
อ่าอ่า
ว่าค่ะ กล้องมาถ่าย
ร้านนี้นะคะคุณผู้ชม เนี่ยอร่อยมาก น้ำอะไรน้ำใบเตย น้ำวุ้นใบเตยเขาขายขวดหนึ่งเนี่ยสิบบาทหวานหอมอร่อยมากเนี่ยแม่กินแล้วชื่นใจ
อันนี้ด้วยนะคะห้าบาทเองค่ะ
อ่าไอติมโบราณเนี่ยค่ะคุณผู้ชมเนี่ยเนี่ยเป็นไอติมโบราณห้าบาทเองมาเที่ยวเลยตลาดน้ำวัดท่าการร้องนี่ค่ะ
จ้าไอติมโบราณนะจ้าไอติมโบราณ
พี่ดูให้นะอย่าให้หายนะ อืม เพราะว่ามันจะไปถ่ายมันถือไม่ไหว โอ้พี่ก็สวยโง่เฮงเหมือนกับคุณหญิงคุณนายเลยพี่อ่ะ <laughs>
สวยจัง
จ้าพี่ เว้ยเว้ยหัวติดพี่ดึงให้น่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนช่วยฉันจับหน่อยนิ่งๆค่ะนี่มันเขียวค่ะ
โอ้ขอบคุณมากพี่ขอบคุณมาก คุณผู้ชมค่ะนี่คือตลาดน้ำวัดท่าการร้องนะ เนี่ยบรรยากาศดีมากเลย นี่ค่ะโอ้ยมีเรือขายอาหารด้วยนะ
สวัสดีค่ะ
ครั้งแรกในชีวิตเลย
ขออนุญาตถ่ายรูปด้วยได้ไหมคะ
ได้ค่ะได้ค่ะโอ้ยตรงนู้นก็มีนะใหญ่โตมากเลยอุ้ยมีแม่น้ำด้วย
โอ้ยขอบคุณค่ะ
มีแม่น้ำด้วยค่ะคุณผู้ชมเจ้าขา เนี่ยให้อาหารปลาได้นะเนี่ยเขาขายอาหารปลาอยู่ตรงนี้ ได้ค่ะ
ให้น้องเขาถ่ายดิ ถ่ายกล้อง เอากล้องป้า
สวัสดีจ้า โชคดีพี่รวยรวยรวย
เออ มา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  เอาเอาด้วยเอาเอาด้วย แล้วปากแล้วเราไม่ได้
รวยรวยรวยนะคะพี่ค่ะ
รวยรวย วันนี้ถูกลอตเตอรี่แน่
ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งเลขชุด
แต่มา
เมื่อกี้มันมีคนขายทะเบียนรถของทักษิณนะสี่สี่หนึ่ง
มีเหรอยังมีอยู่อีกเหรอ
แต่ฉัน ห้าใบฉันต่อเขาสี่ร้อยเขาไม่ขายห้าแปดสี่สิบเขาจะขายหกร้อย
เลยไม่เอาเลย
ไม่เอาเสียดายตังค์ โชคดีค่ะ โอ้โหนี่คุณผู้ชม น่ากินมากเลยอะขาย ขายก๋วยเตี๋ยวเรือสูตรโบราณโอ้โหน่ากินมากเลย เขาใส่เลือดลงไปในน้ำเลยเหรอฉันไม่กินเลือดอ่ะ
ไม่ได้ใส่พี่ไม่ได้ใส่
เหรอฉัน พี่อย่าใส่เลือดนะถั่วงอกแม่ไม่ใส่สั่งผ่านพี่นะเดี๋ยวจะนั่งกินรีวิวไลฟ์สดให้เส้นเล็กน้ำชามหนึ่งเส้นหมี่แห้งชามหนึ่งเส้นใหญ่แห้งชามหนึ่งสามชาม
เส้นใหญ่ผมไม่มีพี่มีเส้นเล็กเส้นเส้นเส้นหมี่เส้นบะหมี่วุ้นเส้น
อ่าเอาสี่อย่าง อย่างละชามไม่งอกนะพี่
อ่าเดี๋ยวนี้ฮะ
เอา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 ไอ้เส้นเล็กอ่าน้ำนะนอกนั้นแห้งหมด วุ้นเส้นแห้งเส้นเส้นบะหมี่แห้งเส้นหมี่แห้งไม่งอกพี่เดี๋ยวจะไลฟ์สดรีวิวให้พี่
ต้อง ต้องต้องรีบกินนะเดี๋ยวพี่ลีน่ากินพริกหมดเลยนะ
<laughs>
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่างอื่นไม่เป็นไรเดี๋ยวพริกหมดเลยนะ
อ่ะ นี่ค่ะโอ้โหเจ้านี่ขายอะไรอ่ะ อุ้ยน่ากินมากเลยตักมาเลยคุณผู้ชมตลาดน้ำวัดท่าการร้องก๋วยเตี๋ยวหลอด โอ้ขายถูกด้วยน่ากินคุณผู้ชมอุ้ย
เอฟ ซี หน่อย
อ่ามาค่ะคุณพี่
เคยเคยเคยถ่ายกันแล้วครั้งหนึ่ง
นี่นี่นี่พี่เล็กพี่เล็ก
<laughs> อ่าพี่เล็ก
จากลาดพร้าวครับพี่
ค่ะ
นี่นี่เขาเป็น นักกฎหมายจบเนยังพี่นะ
ฉันเหรอฉันเป็นทนายมาสิบกว่าปีแล้ว
ไม่ไม่เรียนเนอยู่ไหม
ไม่ได้เนียน เป็นทนาย
รู้รู้รู้ว่าเป็นทนายรู้จบนานแล้ว
พี่โชคดีถูกรางวัลที่หนึ่งเลขชุดรวยรวยรวย <laughs> มาคนสวย โตขึ้นเป็นมิสยูนิเวิร์สนะต้องไปประกวดนะนางสาวนางสาวไทยนางงามมิสยูนิเวิร์ส พี่รวยรวยรวยพี่รวยรวยรวย อุ้ยเจ้านี้ขายอะไรบะหมี่ ขายเออข้าวคลุกกะปิกระทงเท่าไหร่อ่ะพี่ อุ้ยน่ารักเชียวดูเขาทำกระจุ๋มกระจิ๋มอุ้ยเนี่ย มีเนื้อฝอยด้วยใช่ไหม เนื้อฝอยหมูฝอยแล้วก็มีปลาปลานั่นด้วย อุ้ยมาเลยคุณผู้ชมว่าตลาดน้ำวัดท่ากะ
ขอถ่ายรูปกับพี่สาวได้ไหม
อ่าอ่าได้ได้คนไหนอ่ะ
ร้านเจ๊หนิงค่ะ
อ่าร้านเจ๊หนิง เออร้านเจ๊หนิงอันนี้ปลาอะไรอ่ะพี่ ขายยังไงอ่ะ อ๋อมาที่นี่เลยนะคะคุณผู้ชมเจ้าขาร้านเจ๊หนิงอร่อยมากค่ะจะทำน่ารักเป็นกระทงกระทงกระทงละสามสิบ ข้าวคลุกกะปิ
ขอถ่ายรูปหน่อย ขอถ่ายรูปหน่อย โอเคไปเข้ามา หนึ่งสอง สามขอบคุณครับ
โชคดีนะพี่รวยรวยรวยนะจ๊ะพี่
อยู่ใน TikTok อยู่
จ้ะพี่ถูกรางวัลที่หนึ่งเลขชุด มาเลยพี่มาโอ้โห นี่แบบซิ่งมากเลยนะอายุเท่าไหร่ละ <laughs> ซิ่งมากเลยซิ่งกว่าฉันอีก
โอ้โหอยาก
จึ้งมากจึ้งมาก
เดี๋ยวใครรูปค่ะขอหน่วยรูปอ่ะพี่ สวยจริงๆ ตัวจริงน่ารัก
<laughs> นี่ก็คู่แข่งฉันเนี่ย
เหรอ
โชคดีพี่สุขภาพแข็งแรงปลอดภัย โอ้ยมาเลยคุณผู้ชมมีทุกอย่างนี่ ฮาลานยำแซ่บด้วยยำหอยหอยใหญ่ไหมคะ <laughs> หอยแม่ค้าใหญ่หรือว่าหอยแมงผู้ใหญ่ ให้กินฟรีด้วยโอ้โห ตายแล้วนี่ถือหน่อยสิ โอ้โหร้านอะไรเนี่ย นี่ร้านไอศกรีมมะพร้าวอ่อนสี่สิบบาทคุณผู้ชมดูเถอะมาเลยตลาดน้ำวัดท่าการร้องอร่อยที่สุด
ถ่ายรูปด้วยได้ไหมคะ
อุ้ยสนุกมากอะคุณผู้ชมมาเลยอุ้ยสนุก
ตัวจริงสวยๆดูในไลฟ์
เนี่ยมีคนขายในเรืออย่างเงี้ยมันสนุก
ว่าถ่ายหน่อยพี่ ดูตัวจริงสวยกว่าใน
มันสนุกอ่ะ
ในทีวีอีก
เอ อสวยมากเลย หนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม
พี่ทำไมคนอยุธยาใจดีอ่ะ
น่ารักค่ะ
โอ้ยพี่เป็นคนอยุธยาป่ะ
หนูเป็นคนต่างจังหวัด
เหรอ
นี่ซื้อตรงไหนมาคะเนี่ย
โอ้ใจดีมากนี่ไงเขาให้ฟรี นี่ไงซื้อร้านนี้เลยพี่สี่สิบบาท
จ้าขอบคุณ
สวยอ่ะไม่เหมือนในทีวีเลย
พี่ ได้เลยมาเลยมาเลยมาเลย
น่ารักอ่ะ
โอ้ย โอ้โหพี่รวยรวยรวยนะสุขภาพแข็งแรงมาเลยถูกรางวัลที่หนึ่งเลขชุด
แม่จริงสวยกว่ากันเยอะเลยค่ะ
เออสวยมากเลยอ่ะ
สวยมาก
เออตัวจริงสวย
ทีวีทีวีมันเป็นการแสดงอันนี้ตัวจริง
นี่แฟนคลับตัวจริงเนี่ย
เหรอเอาพี่มามามา
ตามแม่แบบ
โอ้ยหล่อมากหล่อมากโง่เฮงดีเจ้าคนในคน
ขอบคุณค่ะคุณแม่รวยๆนะคะ
รวยรวยรวยพี่รวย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 จ้ะอุ้ยฟรีแล้วเหรอเนี่ย
ข้าวห่อหมกกับข้าวขาหมูค่ะ
โอ้โห นี่นี่นี่เดี๋ยวฝากนิดนึงจะกินให้คุณผู้ชมดู โอ้ยน้ำลายสอเอามามาถ่าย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 อ่ะเธอช่วยถ่ายเขาหน่อย
มาค่ะพี่หนูถ่ายให้
<laughs> นี่คุณผู้ชมดูดิ น้ำลายสอแล้วห่อหมกหอมมากห่อหมกปิ้งหรือว่าอะไรอะพี่หอม
ย่างค่ะ
อร่อยมากหอมมากคุณผู้ชม เนี่ยน้ำลายสอเร็วๆเสร็จฉันน้ำลายไหล โอ้โหพี่เดี๋ยวช่วยหน่อยสิ
แกะให้
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยจะกินเนี่ย
เอาพริกน้ำปลาเพิ่มอีกไหมคะ
ไม่เดี๋ยวกินให้คุณผู้ชมดูไงในไลฟ์สดอยู่เขาจะได้ดูว่าอย่าเพิ่งเทนะ
ค่ะ
เดี๋ยวเผื่อตากล้องเขาจะได้กินได้ ไม่ต้องใส่เลยเพราะอร่อยอยู่แล้วพี่
อันไอติม
น้ำปลาไม่ต้องไว้คนอื่นเพราะว่าเดี๋ยวมันหก
ค่ะ
พี่เก็บไว้คนอื่น
ค่ะ
อร่อยมากคุณผู้ชมห่อหมกเขาอร่อยที่สุดในโลกเลย
ข้าวข้าวหอม
นี่ร้านนี่ วัชรพัฒน์คุณผู้ชมมาเลย
ไม่ใช่ค่ะ
อันนี้นี่นี่
ร้านข้าวขาหมูข้าวห่อหมกค่ะวัดท่ากะร้องค่ะ
ชื่อร้านอะไรอ่ะ
ชื่อชื่อชื่อร้านแม่แป๊ดค่ะข้าวขาหมูข้าวห่อหมกทะเลย่าง
อ่ามาเลยเนี่ยอร่อยมากคุณผู้ชม แล้วไข่เขาเป็นยางมาเติมด้วยอ่ะพี่อร่อยจริงๆเลยอ่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
โอ้โหสุดยอดหายังไงแบบคุณผู้ชม
ค่ะถ่ายรูปด้วย
อืม
อร่อยเหรอคะ
อร่อยมากพี่หอม
นี่เข้ามาเข้ามา
สุดยอด
พี่เล็กมา อร่อยจริงเหรอคะเดินมานะคะอุ้ยอร่อยจริงป่ะ
อร่อยเดี๋ยวจะได้สั่งต่อ
พี่โชคดีนะพี่รวยรวยรวยนะพี่
พี่น่าอย่าลืมไอติมค่ะ
เป็นครั้งแรกในชีวิตใส่ใส่ถุงกลับบ้านเดี๋ยวจะให้ตากล้องกินสงสาร
ได้ค่ะเดี๋ยวใส่ถุงให้ไอติมอะไรอ่ะห่อหมก
เดี๋ยวมันไปนั่งกินในรถมันถ่ายอยู่
เอาใหม่ไหมเอาอีกกล่อง
อร่อยพี่สี่สิบบาท ที่นี่อร่อยทุกอย่างไม่มีอันไหนไม่อร่อย ส่งไอติมให้แม่หน่อยจะกินให้คนดูเขาดู
จริงหน่อยวันนั้นที่ใส่พริกเยอะๆทานได้ไหม
กินได้พี่เจอก็เราก็เอากลับบ้านไปกินได้เป็นเดือนแล้วเราก็ไปใส่บะหมี่สำเร็จรูปประหยัด
รอ ไม่ใช่มันเผ็ดอย่างนั้นกินไปได้หรอ
ชอบกินเผ็ดอืมอร่อยอ่ะ
สงสัย
อืม อร่อยพี่ อืม
ค่ะขอบคุณนะคะ
ไอติมร้านนี้ไอติมร้านนี้อร่อยมาก เอาหอยใหญ่มาแล้วเหรอ
ใช่เลย
<laughs>
ไม่รู้จะถือยังไงเลย
เธอเธอไอติมให้ฉันก่อน
ใส่ใส่ถุงไหมคะ
กินคำหนึ่งให้เขาดู
ได้
คือคุณแม่เป็นคนไม่กินของไม่สุกแต่ว่าเราจะชิมน้ำจิ้มไง
อ๋อ อ๋อได้ลวกได้นะคะ
ไม่ชิมน้ำจิ้มก็พอ เออเดี๋ยวเอากลับบ้านไปทำให้มันสุก
อ๋อ
อุ้ยอร่อย
เอาถ่ายรูปคู่อร่อย
น้ำจิ้มอร่อยมากเลยเธอ
แต่นั่นเนี่ย
นี่นี่นี่
อร่อย เขาชิมอร่อยก็อร่อยแต่รอแป๊บนึงนะแหนม
ไม่อร่อยจริงพี่ไม่อร่อยมากคุณผู้ชมเนี่ยน้ำจิ้มแซ่บมาก อืมแล้วหอยตัวใหญ่ โอ้ยใหญ่จริงๆนะเธอ
ขอใหญ่ค่ะ
หอยใหญ่จริงๆ
ได้ยัง
เฉพาะกินเฉพาะน้ำจิ้มกับ
หอมเจียวเหรอคะ
หอมเจียวก็สุดยอดแล้วอะ
หนูลวกให้ได้นะคะ
อืม
แต่รอแป๊บ
อืม
ได้ค่ะเดี๋ยวหนูเอาไปให้
อืมใส่ส่งกลับบ้านใส่ส่งกลับบ้าน
ได้ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวหนูลวกให้ไหม
กินกินให้ไม่มันถ่ายมันนานเดี๋ยวคนมันหนีหมด
ได้
มันจะเสียโอกาสที่คนจะมาดูย้อนหลัง อาจารย์ของพี่ใช่ไหมอร่อยมากคุณผู้ชมนี่คำนี้ เนี่ยมาซื้อเลย
น้ำมะพร้าวแท้นะคะ
น้ำมะพร้าวเขาก็มีเนี่ย เนี่ยขวดเท่าไหร่
ขวดละยี่สิบบาท
มาเลยมาร้านนี้เลยแช่ไว้ก่อนพี่เธอไม่ไหวเดี๋ยวจะจะถ่ายต่อ อุ้ยกล้วยหล่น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  ไอติมนะอร่อยมากมาเลยคุณผู้ชมไอติมในลูกมะพร้าวลูกละสี่สิบบาท อืม มาเลยตลาดน้ำวัดท่ากาลงวัดที่สวยอย่างกับสวรรค์มีน้ำนะแม่น้ำว้ายมีเรือด้วยถ่ายเรือเร็วถ่ายเรือเร็ว เนี่ยถ่ายแม่น้ำเลย อืม คุณผู้ชมมาสนุกมากอร่อยทุกอย่าง ห่อหมกย่างเจ้านี้ก็อร่อย พี่ห่อหมกย่างพี่ขายยังไงอะ ชิ้นละสามสิบบาทมาเลยห่อหมกนี่อร่อยที่สุดในโลกเลยเกิดมาหกสิบห้าปีเพิ่งกินครั้งแรกที่มันหอมอร่อยอย่างเงี้ยไม่เคยกินห่อหมกย่าง กินแต่ห่อหมกนึ่งไง อันนี้ครั้งแรกในชีวิต อร่อย มาเลยคุณผู้ชมโอ้โหสนุกมาก มีที่นั่งกินเยอะบรรยากาศดีริมน้ำโอ้โหสุดยอดมีความสุขมาก มีทุกอย่างเลยอ่ะแล้วแต่ละร้านอร่อยหมดเลยอ่ะ มาเลยเนี่ยหอยใหญ่จริงๆนะหอยเขาใช้เกรดเอนะ ร้านอาหารบางร้านยังสู้ที่นี่ไม่ได้เลยนะคุณผู้ชมนี่ของแม่ค้านี่เขาแบบว่ามีความซื่อสัตย์มีคุณธรรม ขายอาหารก็แบบว่าแบบสะอาดนะนี่สะอาดนะดูน้ำนะ น้ำในคลองเนี่ยสะอาดไม่มีกลิ่นเหม็นเลย นะดูแม่ค้าเรือเรืออะไรเนี่ยสะอาดหมดเลยนะ เนี่ยโต๊ะโต๊ะบริเวณทางเท้าอะไรสะอาดไม่มีแบบสัตว์เลี้ยงมาเพ่นพ่านนะ นี่สุดยอดเลยอ่ะ อยู่อยุธยามาเลยตลาดน้ำวัดท่ากระร้องวันเสาร์อาทิตย์วันหยุดนักขัตฤกษ์จะคนขายเยอะ <coughs> อุ้ยอร่อยน้ำจิ้มแซ่บมากค่ะคุณผู้ชมมาเลยมาแล้วต้องมากินนะพี่ขอให้รวยๆนะถูกรางวัลที่หนึ่งเลขชุดมีเงินเป็นร้อยล้าน โอ้ยสนุกมากเดี๋ยวไปสั่งก๋วยเตี๋ยวเลยตรงนั้นเดี๋ยวเราเราไปแวะ <laughs> ของฟรีอีกแล้ว <laughs> ถอดกล้องถือ <laughs> พี่เอาเอาขอพริกเยอะๆหน่อย พริกอะฉันชอบเคี่ยวพริกคุณผู้ชมมานี่เลยนะคะข้าวคลุกกะปิสามสิบบาทร้านเจ๊หนิงอยู่ที่ตลาดน้ำวัดท่ากระร้องจังหวัดอยุธยาศุกร์เออวันเสาร์อาทิตย์วันหยุดนักขัตฤกษ์มาเลยเนี่ยสามสิบบาท <laughs> โชคดีค่ะพี่โชคดี ได้ค่ะได้ค่ะ
คุณนะ ที่ชอบมากเลยตอนที่คุณเรื่องเรื่องเรื่องกฎหมายอ่ะโอ้โหเข้าใจหมด
ตากล้องต้องหาโต๊ะนั่งตรงนั้นเพราะเราจะกินก๋วยเตี๋ยวเรือไง